สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราทริปเปิลโอโฟร์แบกนะคะ ช่องที่จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวทั่วประเทศและประทับใจอุทยานแห่งชาติค่ะ เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามทุกชั้น น่าเล่นทุกชั้น
ก็น้ำตกที่นี่สวยงามน่าถ่ายรูปคิดว่าไง
พี่จืดความประทับใจของพี่จืดคือ น้ำตกครับที่นี่ใสมาก ทำไมถึงประทับใจความใสใช่ไหม เพราะมันคล้ายหน้าตาไง
ไปให้ถึงชั้น 7 นะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าสวรรค์ชั้น 7 มีจริง